สวัสดีค่ะ ช่องญี่ปุ่นคุ้นเคยมาพบกันอีกแล้วนะคะ สบายดีกันไหมคะ วิดีโอที่แล้วเราพูดถึงคำช่วยกะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำช่วยโอะกันนะคะ คำช่วยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโจชิ ทั้งคำช่วยและตัวฮิรากานะ จะอ่านเหมือนกันนะคะ อ่านว่าโอ พิมพ์ในคีย์บอร์ดจะสะกด WO นะคะ หน้าที่หลักของโอะก็คือ บอกคำนำหน้าว่าเป็นกรรมของประโยค เช่น ฉันกินขนมปัง ความหมายดูตามสีนะคะวาตชิวะ ปังโอทาเบมัส กรรมของประโยคนี้ก็คือ ปัง หรือขนมปัง เพราะถูกกระทบโดยตรงจากการกินนะคะ จากตัวอย่างที่แล้วลองมาสลับที่คำช่วยโอดูนะคะ ปังโอวาตชิวะทาเบมัส คิดว่าความหมายจะเปลี่ยนไปไหมคะ ความหมายก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโอคือตัวชี้กรรม ปังก็ยังเป็นกรรมของประโยค ถ้าสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างประโยค ลองเข้าไปดูในวิดีโอเริ่มสร้างประโยคดูนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ตอนท้ายสุดนะคะ แม่กินยาทุกวัน 母は毎日薬を飲んでいますกรรมของประโยคนี้ก็คือคุซึริยานะคะ กริยา นนเดอิมัสผันมาจาก โนมิมัสผันเป็นรูปเท แล้วก็เติมอิมัสนะคะ ที่ใช้นนเดอิมัสก็เพราะว่าเป็นการกระทำต่อเนื่องซ้ำๆเป็นประจำนะคะ จะใช้กริยาโนมิมัสก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ในประโยคนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นการพูดถึงอนาคตมากกว่านะคะ โอ นอกจากใช้ชี้กรรมแล้วก็ยังใช้ชี้สถานที่ โดยใช้ร่วมกับคำกริยาที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือเคลื่อนที่ เช่น ออก เดลึ ลง โอลิลึ ออกเดินทาง ชุปปัสสึสลึ ข้าม วาทาลึ เลี้ยว มากาลึ ผ่าน โทโอลึ ปีน โนโบลึ บิน โทบุ ถ้าเห็นคำกริยาเหล่านี้ก็ให้เลือกใช้โอะนะคะ ซึ่งยังมีอีกหลายคำเลย คำกริยาเหล่านี้ก็คือคำที่ใช้บ่อยๆ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ออกจากบ้าน อุจิโอะเดลึ คำช่วยโอในตัวอย่างนี้ ชี้บอกสถานที่ที่เราออกนะคะ เดลึเป็นกริยารูปกันเองหรือรูปพจนานุกรม ผันมาจากเดมัส ซึ่งเป็นรูปสุภาพนะคะ ผ่านถนนสายนี้ทุกเช้า 毎朝この道を通る กริยาโทโอรุใช้ร่วมกับคำช่วยโอเพื่อชี้ถนนที่เราผ่านทุกเช้านะคะ ลงรถไฟ 電車を降ります 降りますแปลว่าลงใช้กับคำช่วยโอนะคะ ส่วนขึ้น 乗りますใช้กับคำช่วยนินะคะ ต้องจำนิดนึงนะคะ ช่วยเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกไฟแดง 交差点を左に曲がってください กริยา 曲がってください มาจากมากาลุผันเป็นรูปเท แล้วก็เติมคุดาไซทำให้ประโยคดูสุภาพขึ้น เหมือนกับเติมคำว่าช่วยในภาษาไทยลงไปนะคะ หน้าที่ที่ 3 โอ ใช้ชี้องค์กรที่ออกจากหรือจบการศึกษาจาก เช่น ปีหน้าจะเรียนจบมหาวิทยาลัย 来年大学を卒業する โอ ก็ใช้กับ 卒業するนะคะ เป็นการชี้สถานที่ที่เราจบ ดูคำกริยาเป็นหลักนะคะ เมื่อวานเราออกจากงานแล้ว 昨日仕事を辞めた โอ ก็ใช้กับคำกริยา ยาเมตะนะคะ เป็นรูปอดีตที่ผันมาจากยาเมรุ สรุปคำช่วยโอนะคะ ข้อที่ 1 เป็นคำช่วยที่ใช้บอกกรรมของประโยค ข้อ 2 ใช้ชี้สถานที่ โดยใช้ร่วมกับคำกริยาเกี่ยวกับการเดินทางหรือเคลื่อนที่ ข้อ 3 แสดงองค์กรที่ออกจากหรือจบการศึกษาจาก คำช่วยโอยังมีรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านี้นะคะ แต่หน้าที่หลักก็คือ ใช้บอกกรรมของประโยค ใครมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำช่วยโอ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้า อย่าลืมกดติดตามนะคะ มาทาไอมาโช รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย